อ่า ได้เวลาแล้วครับ เปิดดูเลยครับ โอ้จับดูดิร้อนเลยฮะ เนี่ย เห็นไอ เห็นไอน้ำไหมครับ เนี่ย ไอ เป็นไอเลยครับ ร้อนนะฮะ เนี่ย ร้อนเลย สวัสดีครับ พบกับครอบครัวมอตอ By จ๊อดเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาสาธิตวิธีการนี่ครับ ซ่อมไมโครเวฟนะครับ อาการก็คือเปิดติดนะครับ ไฟเข้านะครับ แต่ว่าไม่ร้อนนะครับเอาลูกนะ เดี๋ยวมาลองดูกันครับ ผมเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้น้ำเปล่าอุณหภูมิห้อง หนึ่งนาที เนี่ยฮะไฟติดเครื่องทำงานนะครับ ถาดหมุนปกติ เดี๋ยวดูครับว่าจะร้อนไหม อร่อยไหมครับ อ่า โอเค โอ้เวลาเราเปิดดูครับ เนี่ย ไม่ร้อนเลยครับ เหมือนเดิมเลยมันตาจิ้มดู
โอ้
เหมือนเดิมเลย
เย็นเลย
โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูว่ามีอะไรเสียนะครับ เบื้องต้นผมเข้าไปค้นหาในช่อง YouTube ต่างๆ แล้วนะครับ ว่ามีอะไรที่น่าสงสัยบ้าง ที่ต้องสงสัยน่าจะเป็น capacitor นะครับ มันมีสองตัวตัวใหญ่กับตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน นี่นะครับ ผมแกะ แกะฝาออกมาเรียบร้อยนะครับสำหรับไมโครเวฟนะครับ ที่ต้องสงสัยนะครับ จะมีอยู่สองจุดนะครับ ก็คือตัว capacitor ตัวใหญ่นี้นะครับ แล้วก็จะมี capacitor ที่อยู่ตรงนี้เห็นไหมสีขาวๆตัวเล็กนี้ นะครับ เดี๋ยวเราจะได้ซื้อมาเปลี่ยนแล้วดูว่ามันจะใช้งานได้เหมือนเดิมไหม นะครับ เช็คฟิวส์แล้วนะฮะฟิวส์ไม่ขาดนะครับ มันอยู่ตรงนี้นะฮะ ตัวนี้ นี่ครับ สั่งซื้อไปหลายวันเลยครับกว่าจะมา ก็เพิ่งได้มาก็เดี๋ยวเอามาลองเปลี่ยนเลยครับนี่ครับ เปลี่ยนกับ แผงวงจรตัวเล็กนี้นะครับ ผมไปหาดู ใน Lazada นะครับ มันเห็นเขาบอกว่าอันนี้มันคือ แผงวงจร กรองกระแสนะครับ ก็ เลือกซื้อมาตัวนี้เลย ก็เดี๋ยวเปลี่ยนนี้เดี๋ยวลองดูกันครับว่ามันจะใช้งานได้ไหมนะครับ นี่ครับ บัดกรีเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวลองมาทดสอบดูนะครับว่า มันจะใช้งานได้ไหมนะครับ เปิดแล้วมันจะร้อนไหมนะครับ เดี๋ยวมาลองกัน นี่นะครับ น้ำอุณหภูมิห้องนะครับ เดี๋ยวมาลองดูว่า มันจะใช้งานได้ไหมนะครับ อ่า มาลุ้นกันครับ ไม่ได้ ไม่ได้นะฮะ ยังเย็นเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวต้องไปดูจุดอื่นแล้วครับ ว่ามันเป็นอะไร ถอดปลั๊กก่อน เจอแล้วครับเพื่อนๆ ฟิวส์ของหม้อแปลงขาดนะฮะ เนี่ยฮะ มันจะอยู่ตรงนี้ฮะ มันจะอยู่ในกล่องเนี่ย แล้วก็อยู่ด้านหลัง โอเคครับ ตอนนี้เปลี่ยนฟิวส์ไปแล้วนะครับ นี่ฮะ ฟิวส์มันอยู่ตรงนี้นะครับ แกะออกมาแล้วก็เปลี่ยนฟิวส์เข้าไปเลยนะครับ ก็ไปซื้อฟิวส์ขนาดตามตัวนี้เลยนะครับ เอาไปถือไปที่ร้านอิเล็กทรอนิกส์เลย สุดท้ายเจอสาเหตุแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็คือตัวเนี่ยฮะที่มีปัญหา แมกนีตอนนะครับ นี่ครับ สายมันจะมีสองเส้นนะครับ แล้วทีเนี้ยมันมันช็อตนะครับ มันลงกาวนะครับ วิธีการเช็คผมเอาอ่า มัลติมิเตอร์แบบเข็มนะครับ อันนี้ผมมีตัวนี้นะฮะ แต่อันนี้มันก็ไม่ค่อยแม่นนะฮะ แต่ว่ามันก็พอใช้ได้อยู่ ก็คือ หมุนไปที่ คูณสิบนะครับ แล้วก็แตะขั้วใดขั้วหนึ่งแล้วก็แตะกับโครงนะครับ ถ้าเข็มมันกระดิกแสดงว่ามันลงกาวนะครับ มันมีปัญหา นะครับ แล้วถ้าแตะสองขั้วอย่างนี้นะฮะ เข็มมันจะต้องดีดขึ้นนะครับ อันนี้ผมผมไปดูในช่องของ ช่างที่เขาซ่อมจริงๆนะครับ ก็เลยมาลองดู สุดท้ายแล้วไปที่ตัวนี้จริงๆ ผมก็เลย ทดสอบแงะมันออกมาเลยครับ นี่ฮะ งัดตัวขั้วนี้ออกมาเลยครับ แล้วก็ตัด ทีนี้ก็ลอง ต่อกับสายไฟปกตินะครับ แล้วก็ลองแตะดู ปรากฏว่ามันไม่ช็อตแล้วนะครับ แสดงว่ามันน่าจะช็อตที่ตัวปลั๊กตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ซื้อปลั๊กมาเปลี่ยนใหม่แล้วก็บัดกรีให้มันเรียบร้อยนะครับ แต่ตอนนี้ผมจะลอง test ให้ดูว่ามัน มันจะทำงานได้ไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน นี่ฮะเดี๋ยวผมจะแตะให้ดูนะครับ อันนี้ผมตั้ง มาที่คูณสิบนะครับ เป็นวัดโอห์มนะครับ คูณสิบนะครับ ถ้าแตะสองขั้วนี้นะครับ เข็มจะต้องดีดนะครับ คอยดูนะฮะ เห็นไหมฮะ เข็มดีดครับ เนี่ย เข็มดีด แต่ทีเนี้ยถ้าเราแตะขั้วใดขั้วหนึ่ง แล้วแตะที่โครงมันนะครับ มันจะต้องนิ่งนะครับ เห็นไหมฮะ ไม่กระดุกกระดิก ลองอันนี้ นี่ฮะ อย่างนี้คือแมกนีตอนไม่ได้เสียนะครับ แต่เมื่อกี้ผมแตะ ผมแตะไอ้ขั้วมันนะครับ แล้วมาแตะตรงนี้นะครับ มันช็อต ปรากฏว่ามันช็อตที่ปลั๊กตัวนี้นะครับ ผมก็เลยงัดออกแล้วก็ลอง ต่อสายไฟดูนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะซื้อตัว ปลั๊กตัวนี้นะครับ มาเปลี่ยนนะครับ แต่เบื้องต้นผมจะ test ดูก่อนว่ามันใช้งานได้ไหมนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ส่วนฟิวส์ตัวนี้ก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ไม่ได้แกะให้ดูฟิวส์ตัวนี้เปลี่ยนไปแล้ว ที่ผมเปลี่ยนไปมีฟิวส์ฟิวส์หนึ่งตัวนะครับ ฟิวส์ของหม้อแปลงนะครับ แล้วก็ นี่ฮะ แล้วก็ตัวนี้ฮะตัว capa ตัวเล็กของแผงวงจรไอ้กรองกระแสตัวนี้นะครับ ก็มีเปลี่ยนหนึ่ง เปลี่ยนฟิวส์สองต่อไปก็จะเปลี่ยนตัวนี้ฮะเปลี่ยนตัวปลั๊กของ แมกนีตอนนะครับ ตอนตอนนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ผมต่อสายไฟดู เดี๋ยวลองดูครับว่ามันใช้งานได้ไหมนะครับ โอเค อันนี้น้ำอุณหภูมิห้องนะครับ ปกติ ไม่ร้อนนะครับ ใส่เข้าไปเลย ปิดนะครับ แล้วก็หมุนไปที่หนึ่งนาที พอนะครับ เดี๋ยวดูกันว่ามันจะร้อนไหม อ่า ได้เวลาแล้วครับ เปิดดูเลยครับ โอ้จับดูที่ร้อนเลยฮะ เนี่ย เห็นไอ เห็นไอน้ำไหมครับ เนี่ย ไอ เป็นไอเลยครับ ร้อนนะฮะ เนี่ย ร้อนเลย เนี่ย เห็น ไม่รู้เห็นหรือเปล่า น่าจะเห็น โอเคครับ สรุปว่าใช้งานได้นะครับ สาเหตุก็คือ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวขั้วขั้วนะครับปลั๊กของแมกนีตอนนะครับ มันช็อตกันนะครับ เพราะว่า ไมโครเวฟตัวนี้ก็ใช้มาหลายปีแล้ว ขั้วมันช็อตกันนะครับทำให้มันลงกาว พอมันลงกาวปุ๊บ ตัวหม้อแปลงมันร้อนนะครับทำให้ฟิวส์ขาดนะครับ ส่วนตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวด้วยไหม แต่ผมก็เปลี่ยนไปแล้วแหละ นะครับ สรุปเปลี่ยนหนึ่งเปลี่ยนสองฟิวส์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนปลั๊กตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้มันจะมีฝาปิดก็ปิดแค่นั้นเอง ครับผมสำหรับท่านใดที่มีคำแนะนำติชมคอมเมนต์กันมาได้นะครับ เพราะว่าจริงๆผมก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องไฟฟ้านะครับ ก็ไปหาความรู้จาก อาจารย์จาก ช่างหลายๆคนที่อยู่ใน YouTube นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดมาดูคลิปนี้นะครับระมัดระวังด้วยนะครับ เกี่ยวกับความปลอดภัย รวมไปถึงถ้ามีคอมเมนต์ติชมก็แนะนำมาได้นะครับ พร้อมที่จะ แก้ไขนะครับ แล้วก็สื่อสารกับเพื่อนๆนะครับ ในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ